โอ้นี่จังมีแต่ซ้ำเติม เฮ้ยทำไมอย่างนั้นเราคุณอุตส่าห์เป็นพี่ชาย พี่ชายที่แสนดี เออคุณลีออนมาพอดีเลยคุณอยากฟังเรื่องผีที่ผมพิมพ์ให้คุณ คุณอยากฟังเรื่องผีที่ผมพิมพ์ให้คุณปะ แบบฟังจากปากผม ช่วงนี้ผมว่างผมเล่าได้ เล่าก็ได้นะจะได้คนอื่นจะได้ฟังด้วยใช่ไหม อันนี้คุยกับตัวเองหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนผมพูดกับตัวเอง จัดมาโอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ขาด600ไปเล่นเครื่องบินก่อน เดี๋ยวขอจัดทีมเครื่องบินก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟัง ไปเล่นเครื่องบินนี่แหละเล่าง่าย คืออย่างนี้เว้ยที่ผมพิมพ์ส่งไปให้คุณอ่ะ มันคือเรื่องราวประมาณนี้ ถ้าคุณฟังแล้วคุณยังเข้าใจแบบเดิมอยู่อีกก็แสดงว่าเขาไม่ให้เล่า ผมก็จะไม่เล่าอีก เขาอาจจะห่วงตัว เข้าใจตรงกันนะ คือตอนนั้นอ่ะผมไปเข้าค่ายตอนสมัยเด็กเลยประถม แล้วทีนี้ ไปเข้าค่ายมันก็น่าเบื่อเนาะเด็กมันไม่ได้อยากจะทำกิจกรรม เขาแบบเข้าค่ายผ่านไป เขาเข้าค่ายทั้งหมด3 วัน 2 คืนผ่านไปคืนแรกไปแล้ว แล้วทีนี้ผมก็นั่งรอบกองไฟอยู่นั่งดูไม่ได้ไปร่วมแสดงเขาด้วยนั่งดูแบบเบื่อๆเว้ยนั่งข้างกลุ่มเพื่อนแล้วทีนี้มันมีเพื่อนผมคนนึงนั่งข้างๆผมเนี่ย สมมติว่ามันชื่อไอเต็นท์แล้วกันผมจำชื่อมันไม่ได้แต่น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วทีเนี้ยนั่งอยู่เว้ยมันสะกิดผมมันสะกิดเฮ้ยเฮ้ยไอ้นัทไอ้นัท ดูข้างบนดิ แล้วผมก็หันไปที่ที่มันชี้นิ้วขึ้นไปเว้ย ขึ้นไปข้างบน คือต้องบอกก่อนว่าค่ายเนี่ยมันอยู่ในป่าแบบป่าทึบเลย เวลาเรามองขึ้นไปอ่ะเราจะเห็นท้องฟ้าชัดเจนมาก แล้วมันจะมีดวงไฟดวงหนึ่งเว้ยลอยผ่านไปผ่านหัวเราไป ตอนนั้นผมเด็กเด็กพอสมควรผมก็เลยบอกเพื่อนว่าไม่มีอะไรหรอก คิดมากคงจะเป็นสัตว์สักชนิดหนึ่งในป่า เพราะว่าค่ายมันอยู่ในป่าไง อาจจะเป็นสักชนิดหนึ่งในป่าก็ได้ และทีนี้ รอบกองไฟก็จบลง แต่หลังจากจบรอบกองไฟเนี่ยมันมีแผนการอยู่เว้ยคือเขาวางแผนไว้ว่ารอบกองไฟเสร็จจะพาเด็กไปเดินทางไกลไปเดินเช็คตาม checkpoint อะไรอย่างนี้ เหมือนเคยเดินทางไกลตอนกลางคืนกันปะเหมือนรดอ่ะอธิบายถูกปะผมไม่เคยเรียนรดแต่เพื่อนผมมาเล่าให้ฟัง มันจะอารมณ์ประมาณรดคือเดินทางตอนกลางคืน คือทีเนี้ย เราก็รอไงเราตื่นเต้นกับการเดินทางไกลกันมากกว่าก็รอไปรอการแสดงจบลงปุ๊บ เขาเรียกรวมร้องเพลงนู่นนี่นั่นมันจะมีร้องเพลงสามัคคีชุมนุมมี รำวงอะไรอ่ะ พอจบปุ๊บเขาก็ขึ้นมาประกาศเลยพิธีกรขึ้นมาประกาศเลยว่าอ่ะเนื่องจากสภาพอากาศไม่ดี ก็เลยจะไม่มีการเดินทางไกลตอนกลางคืนนะ ตอนเด็กๆตอนนั้นก็เซ็งอยู่เพราะว่าเราอยากเดินทางไกลกับเพื่อนไงไหมล่ะอยากเดินแบบเดินมั่วๆเดินเล่นๆกัน ทีนี้มาบอกงี้ก็เซ็งอยู่แต่ว่าก็ไม่อะไรนะเพราะว่าเราก็แบบเราก็เด็กคุยเล่นกับเพื่อนไป เขาก็บอกว่าพักผ่อนซื้อข้าวซื้อขนมแยกย้ายเข้าที่พักนอนก่อน 4 ทุ่ม เราก็ไปที่พักซื้อขนมอะไรไปกินกับเพื่อน พอไปปุ๊บทีนี้ไปอยู่หน้าที่พักผมจะบอกงี้ว่าที่พักผมอ่ะ คือมันจะเป็น โรงนอน แล้วทีเนี้ยมันจะมีราวตากผ้าข้างโรงนอนเว้ย สลับกันไปเรื่อยๆ พอผมไปเนี่ยผมก็นั่งกินขนมอะไรกับเพื่อนอยู่แล้วผมหันไปโรงนอนอีกฝั่งนึง ผมหันไปปุ๊บผมก็เห็นว่า ไอ้โรงนอนอีกฝั่งนึงเนี่ยมันมีชุดไทยอยู่ชุดไทยแบบสบายพาดแล้วก็ห้อยลงมาเป็นผ้าถุง ผมก็เลยมองแล้วก็โอเคทิ้งแล้วครับโอเคครับ แล้วผมก็เลยมองแล้วก็สงสัยเป็นชุดไทยของคนที่มาแสดงเมื่อกี้นี่แหละ แสดงรอบกองไฟเมื่อกี้นี้ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ ก็สวยดี ผมก็ไม่ได้อะไรก็สวยดีครับ ปล่อยมันไปเข้าไปนอนไม่ทักเพื่อนนะไม่เหมือนไอ้เต็นท์ไอ้เต็นท์นี่คือทักหาตีน คือนั่งอยู่ดีๆมันทักเพื่อนขึ้นไปมองลูกไฟอะไรสักอย่างนึง แต่ผมไม่ทักผมไม่พูดอะไรผมก็มองแล้วก็คงไม่มีอะไรมั้ง แต่ทีเนี้ย ค่ายมันก็จบคืนนั้นก็ไม่มีอะไร แต่ทีเนี้ยผ่านไปสัก อาทิตย์หนึ่งมั้งแม่ผมชวนไปทำบุญที่วัด หลังจากจบค่าย ผมก็ไปไม่ได้คิดอะไรเด็กก็ทำบุญนั่งรถเล่นเที่ยวสบาย แล้วพอทีนี้ไปปุ๊บหลวงพ่อแกตอนถวายสังฆทานแกน่าเครียดเว้ย แกน่าเครียด น่าเครียดไม่พอ ชี้มาด้วยบอกว่าไอ้หนู มึงไป พูดไปลบหลู่อะไรปะ มึงรู้ป่าวว่าเขาตามมาถึงในวัดในศาลาเลยนะ <chuckles> ในใจก็แบบชิบหายละ เรื่องผีเหรอ ตอนเด็กก็กลัวผีซะด้วยผู้ใหญ่เล่ามามันก็น่ากลัวเราก็กลัวผี Good morning ครับคุณส้ม อันนี้เล่าเรื่องผีให้คุณลีออนอยู่นะที่คุณลีออนเล่าแล้วงงอ่ะ ไอตอนเด็กก็แบบเชี่ยกลัวผีว่ะพระแกก็แบบอ่ะถวายสังฆทานเสร็จก็อย่าเพิ่งไปไหน มานั่งก่อนเดี๋ยวทำพิธีให้ แล้วเขาก็ทำพิธีอะไรไปเสร็จแล้วเขาบอกอ่ะคราวหน้าคราวหลังก็อย่าปากค่อยอย่าไปทักอะไรอีก แต่ผมไม่ได้ทักไม่ใช่เหรอวะคนทักมันเป็นไอ้เพื่อนเต็นท์ของผมนะเว้ย ไอ้เต็นท์ไอ้เพื่อนรักอ่ะไอ้เพื่อนรักผมอ่ะ ไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักที่มันทักแล้วเรียกผมอะ ผมไม่ใช่เป็นคนทักด้วยซ้ำแต่เขาตามผม แล้วหลวงพ่อแกคงไม่รู้อะว่าผมไม่ได้ทักแกก็เลยพูดว่าเออสงสัยมันไปทักมาแหละเด็กมัน ก็ประมาณนี้แหละมันปากไม่ค่อยดี แต่คนทักมันเป็นเพื่อนผมไง ผมก็เลยแบบเออเซ็งๆว่ะ ไม่เป็นไรทำพิธีแล้วคงไม่มีอะไรเลิกแล้วต่อกันเขาคงจะไปแล้วแหละ แล้วผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เราก็เข้าเรียนมันจะมีคาบลูกเสืออยู่ เขาก็สอนเราเขาก็ไม่ได้สอนเราหรอกเขาก็เปิดเมาคีให้เราดู พอเขาเปิดเมาคลีให้เราดูปุ๊บ แล้วจู่ๆเว้ย ก็มีกลุ่มหนึ่งบอกว่าอาจารย์หนูเบื่อเมาคีแล้วเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย และทีเนี้ย ก็เข้าประเด็นเว้ย อาจารย์ก็บอกว่าเออพูดถึงเรื่องผีอะรู้หรือเปล่าไปเข้าค่ายกันมาเนี่ยเดือนที่แล้วอะ รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เดินทางไกล ตอน พิธีปิดอะตอนที่เราร้องเพลงสามัคคีชุมนุมตอนรำวงอะ อาจารย์คนหนึ่งอะที่แกเป็นอาจารย์ลูกเสือแบบอาวุโสอะแกเป็นอาวุโสหน่อยๆอะ แกมองอยู่ที่รอบกองไฟแล้วทีเนี้ย แกก็มองเฉยๆแหละ ไปไปมาๆไปไปมาๆแกเห็นเหมือนเงาดำๆเว้ยตอนแรกแกนึกว่าควัน พอเห็นเงาดำๆอยู่บนกองไฟ แกก็คิดเอ๊ะ มันจะมีเงาดำๆอยู่บนกองไฟได้ยังไงวะ เพราะตอนเซตกองไฟอะ เป็นไฟปลอมเป็นแบบ เป็นลมเป่ากระดาษสีแดงอะไม่ใช่ไฟจริงๆ มันไม่น่าจะอันนั้นเว้ย มันไม่น่าจะมีเงาไม่มีควันได้ และเงาแม่งก็ค่อยๆชัดแกก็มองเว้ย และเงาอ่ะก็มีเป็นแบบตัวแบบผู้ชายร่างใหญ่ตาแดง มองมาแล้วเขาก็ยกมือขึ้นมาชี้หน้าแก แกก็แบบว่าไม่ใช่แล้ว มันต้องเกิดห่าอะไรขึ้นสักอย่างในค่ายนี่แหละเด็กมันไปทำอะไรมาหรือเปล่าวะ ก็เลยไปคุยกับครูตอนนั้นก็ร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันอยู่ไปคุยกับครูอาจารย์บอกว่าเอ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไป แต่ไม่ได้บอกครูด้วยซ้ำว่าไม่ได้บอกครูด้วยซ้ำว่าเห็นอะไรบอกแค่ว่าเอ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปมีปัญหา เช็คของของไม่พร้อมอะไรแกก็อ้างไปอ่ะ แบบมีปัญหาแล้วไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอก แกเพิ่งมาเล่าเรื่องที่แกเห็นคนชี้หน้าแกไม่ใช่คนเห็นอะไรไม่รู้ชี้หน้าแกตอนที่ขึ้นรถกลับ แกบอกว่าเห็นอย่างนี้นะเว้ยเมื่อคืนน่ะ เท่านั้นครูเขาก็เลยบอกโอ้โห แล้วต้องทำยังไงอ่ะ แกก็บอกว่าแกไม่อะไรหรอกตอนเช้าอ่ะแกไปซื้อของมาขอขมาแล้ว ก็คงจะเป็นแกบอกว่าก็คงจะเป็นเจ้าที่ ที่ เห็นไอ้เต็นท์เพื่อนผม แม่งชี้นิ้วทักไอ้ดวงไฟข้างบนนั่น เขาก็เลยจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าถ้าไปแล้วก็ไอ้เต็นท์กับไอ้นัทเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยแม่งไม่รอดกลับมาแน่นอนคือถ้าผมคือถ้าเขาไม่ได้มองหรือเขาไม่มีเซนส์นี่คือผมเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้มาเป็น VTuber แน่นอนอ่ะ แบบหายเข้าไปในป่าแน่นอน ดีนะอาจารย์แกเป็นคนมีเซนส์แกเห็นแกก็เลยแบบ พอ ไม่ไปให้เด็กเข้าที่นอนแล้วเราก็เดินดูเอา และแกก็คือ แกก็คือแบบ ยังไงเดี๋ยวเป็นคนที่นอนช้าที่สุดอะไออาจารย์ลูกเสือมาบอกอะว่าแกเป็นคนนอนช้าที่สุดมากเลย ตอนแรกเขาก็คิดว่ามีขโมยหรือมีโรคจิตหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แกเพิ่งมาเล่าตอนนั้นว่าแกเห็นเงาดำๆยืนชี้อยู่ แกก็เลยแบบนอนช้าเลยกลัวกลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก เรื่องก็ประมาณนี้ ผมรอด เพราะอาจารย์นะต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่มีเซนส์เพราะถ้าตอนนั้นอาจารย์ไม่มีเซนส์หรืออาจารย์นั่งเล่นมือถือนี่ก็เรียบร้อยครับ คุณก็จะไม่เจอผมที่นี่ แต่พูดถึงเรื่องผีแล้วผมก็มีอีกเรื่องนึงที่โรงเรียนผม แต่ไม่ค่อยเล่าเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าตอนคอออกดีกว่าเอ้ย